สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม เลขเมืองเขมรครับงวดนี้มาแบบเน้นๆมาแบบ จังไดล่ะเพิ่นบอกว่าเลขมักของเพิ่นนะครับเด้อ เลขมักของเพิ่นครับ เลขมักมักไผมักมัน ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดนี้ หลายหางครับ งวดนี้หลายหางเพราะว่าหยัง เลขเพิ่นมักครับ เลขเพิ่นมักเพิ่นซื้อว่าเพิ่นซื้อแล้วสองรอบ เพิ่นซื้อแล้วสองรอบ เดี๋ยว เพิ่นสิ มีอีกบ่ เดี๋ยวจังมาว่ากัน เอาสองรอบนี้ก่อน รอบแรก รอบแรกเพิ่นซื้อไว้สองหางครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า ปะเลขงวดนี้คือมา มักหลายโตแต่เพิ่นว่า เลขงวดนี้คือมามักหลายโตแท้ เอาจังใดดีเบาเพิ่นว่าแต่ว่า บ่าวหน่องก็เลยว่ามักกะจัด มักกะจัดเราก็บอกเราก็เว้าอยู่ดอกว่า เลขหลายหางซื้อบ่หลายดอกเพิ่นว่า ซื้อบ่หลายดอกเลขเลขมันหลายหาง เราว่าซื้อตัวละพันหกกลับกับพ่อ สี่หางเพิ่นว่า โอ้ บ่าวหน่องว่าสุดยอดอีหลีว่าซั่นเพราะว่าได้งวดที่แล้วก็เติบหนึ่งอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ งวดนี้ เพิ่นมักครับมักไผมักมัน ชุดแรกเพิ่นซื้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อตั้งแต่วันที่สิบเก้า ชุดแรกเพิ่นซื้อวันที่สิบเก้าจัดไปแล้วหนึ่งชุด แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เพิ่นก็จัดอีก ชุดหนึ่ง ฟังไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้โชคอยู่เพิ่นก็ถือหกหนึ่งกับเก้าเจ็ด เพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่ มันมันยังบ่อั้น เพิ่นซื้อไว้แต่ยังบ่อั้นครับ หกหนึ่งกับเก้าเจ็ดเพราะว่าเพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่ต้นงวด เลขออกมามือสองมือเพิ่นก็ซื้อเลย เพิ่นบ่สนดอกว่าสิเป็นเลขดังหรือบ่ดัง เลขกระแสหรือบ่กระแสเพิ่นมักของเพิ่นเพิ่นซื้อของเพิ่น เพิ่นก็ซื้อครับ คือว่าแหละเนาะบางคนให้เลขมามันก็ตรงกับเลขดังบางคนก็ว่า เลขดังมันบ่ออกดอกเพิ่นว่าสิก็คืองวดเมื่อกี้นั่นแหละ คืองวดเมื่อกี้แหละเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกเลขดังว่าซั่น มันก็ยังมา งวดนี้บ่แน่ครับมันอาจสิมาอีกก็ได้ อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดกำหนดได้ดอกครับเลขดังหรือบ่ดังเพราะว่า จักสิมันออกตัวใดแล้วเนาะเนี่ยมันอั้นไปเบิด แม่นบ่อ่ะเลขเมืองเขมรครับหางแรกที่เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อหางแรกนะครับเด้อ หนึ่ง สองแปดครับ หนึ่งสองแปด หางที่สองเพิ่นซื้อ เจ็ดแปดสองครับ ซื้อแบบหกกับ โตละพัน ซื้อบ่หลายดอกเลขมันหางเลขมันหลายโตเพิ่นว่าจังซี่นะ อ้าวมักไผมักมัน บ่าวหน่องเป็นหยังบ่าวหน่องจังระบุว่าเพิ่นซื้อโตละเท่าใดเพราะว่า บ่าวหน่องอยากถามเพิ่นซื่อๆนี่แหละว่าเพิ่นซื้อโตเท่าใดลงทุนไปเท่าใด เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นก็ลงทุนไป หลายเพิ่นว่าแต่ก็ได้ลบขึ้นมา พอสมควรเพิ่นว่าจังซี่นะ บางคนว่า บ่ต้องอวดก็ได้ดอกว่าเจ้าของซื้อจักบาท เพิ่นจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นซื้อของเพิ่นเพิ่นเล่นของเพิ่นแนวนี้ เพิ่นก็มักของเพิ่นแนวนี้ บัดนี้ ซื้อไปแล้วรอบแรก บัดนี้มาซื้อรอบที่สองบัดนี้ มาซื้อรอบที่สองอีกสองหาง หกกลับคือกัน เพิ่นซื้อรอบที่สองเพิ่นซื้อเก้าเจ็ดแปด แล้วก็หกเจ็ดแปดครับ ซื้อสองรอบ เพิ่นว่าบ่แน่ อาจสิซื้ออีก ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวค่อยติดตามเพื่อมีโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าจังซี่นะ รอบนี้ มื้อนี้เอาแค่สองหางนี่ก่อน แต่ถ้าเลขสองโต เพิ่นเน้น โตเดียวเลยเด้ เพิ่นเน้นโตเดียวเลขสองโตก็คือ สองแปดแปดสอง เราก็นำอยู่ เราก็นำคือกันบ่แม่นว่าบ่นำเราซื้อมาหลายงวดละเลขสองแปดแปดสองนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่บอก เพิ่นบอกบ่าวหน่องอยู่แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาบอกลงคลิป งวดว่าหันเพิ่นก็ซื้อแต่เพิ่นบ่ได้แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอาลงคลิปบ่าวหน่องก็เอาแค่เลขของเพิ่นหางเดียว แต่ว่างวดนี้ เพิ่นยังตามคือเก่าครับสองแปดแปดสองครับ ซื้อแค่เลขสองตัวสองแปดแปดสอง อันนี้ก็จัดหนักคือกันเลขตัวเดียว สองแปดแปดสองนี่ นะลองดูนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเลขเมืองเขมรครับงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดครับเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ บ่าวหน่องก็พยายาม หาแนวทางมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังให้ทุกคนได้เห็น แต่ว่าสิถูกหรือบ่ถูกอดีตก็ บอกบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟัง ลองมานะครับเด้องวดวันที่ สิบหก <laughs> งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม ฟังไหวเบิ่งไหวมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ เพิ่นซื้อแบบหกกลับเด้อครับเด้อ เพิ่นซื้อแบบหกกลับแล้วบ่าวหน่องถามว่าแล้วเลขสองตัวซื้อไว้แค่ หางเดียวบ่สองแปดเพิ่นว่าตอนนี้ ซื้อไว้หางเดียวก่อน สองแปดแปดสอง แต่ว่าเลขตัวที่เหลือ เดี๋ยวจังมาซื้อตามหลัง เลขตัวที่เหลือก็คือเลขรองเพิ่นว่า เลขตัวที่เหลือคือเลขรอง บ่าวหน่องว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันออกไปแล้ว เอ้าออกไปแล้วก็สิเป็นหยังก็เหลือ อันเจ็ดแปดเก้าแปดมันก็สามารถออกมาได้อีกเพิ่นว่า ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขหลักสองโตเลขหลักของเพิ่นก็คือสองแปดแปดสองเด้อ เลขสองโตที่แตกออกจากเลขสามโตนี่คือเลขรองเพิ่นว่าจังซี่นะ เลขรอง เลขหลักของเพิ่นสองแปดแปดสอง ตอนนี้เพิ่นซื้อตัวละ สามพัน เพิ่นซื้อตัวละ สามพัน แล้วไม่อั้นด้วย และบ่อั้นนำเพราะว่าเพิ่นซื้อไว้ก่อนอั้นครับเพิ่นซื้อไว้ก่อนเลขดังมันมา เลขดังมันมาปุ๊บ สิอั้นหรือบ่อั้นอันนี้ก็บอกบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วสบายใจแล้วเพิ่นว่า เลขสามโตเพิ่นซื้อไว้โตละพันหกกับ สี่หาง แล้วก็เลขสองแปดแปดสองซื้อไว้โตละ สามพัน อ้าวลองเบิ่งเพิ่นว่าถือก็ถือบ่ถือก็แล้วเพิ่นว่า แนวคนมันมักเล่นเพิ่นว่าสินะแนวคนมันมักมักเล่นบ่ต้องถามเพิ่นอยู่ดอกว่าเลขชุดนี้ได้มาแต่ไส เพิ่นก็ว่าเออก็ได้มาตาม อันนี้ล่ะเพิ่นว่า ตามที่เจ้าของไปหามาแต่เราบ่บอกต้นสายปลายเหตุในการไปหามาครับเพิ่นบอกแค่ตัวเลขซื่อๆบอกได้บ่าวหน่องก็ไปหาเพิ่นบ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ อยู่ใกล้บ้านบ่าวหน่องอะนะ <laughs> จะได้กันลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขเมืองเขมรครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางบางคนก็ว่าอาจสิว่าหลายหาง ก็คือว่าล่ะมักไผมักมันคันมันหลายหางก็เลือกเอาตัวที่เจ้าของมัก คันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากัน แค่ว่าเอามาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ แนวเพิ่นให้มาจังซี่ บ่าวหน่องก็เอามาบอกแบบนี้ นะครับเนาะบ่าวหน่องบ่ได้มา แปลงเลขของเพิ่นบ่ได้มาของอิหยังของเพิ่นก็คือเพิ่นให้มาจังซี่บ่าวหน่องก็เอามาบอกแบบนี้เลย จังไดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมคือเก่าครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด สวัสดีครับ